เรื่องนี้แค่ไปซื้อโรตีปรากฏว่าอยู่ดีๆนะคะเจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินลงมาแล้วก็ชักปืนยิงจะขู่ปรากฏว่าท้ายที่สุดตำรวจก็ไปปิดล้อมค่ะคู่กรณีคนที่ทำท่ายิงเนี่ยนะคะที่เป็นคนชักปืนยิงขึ้นมาเนี่ยวิ่งหนีไร้ร่องรอยไปเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหึงแฟนเก่านั่นเองนี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.ดงละครแล้วก็สภ.เมืองนครนายกนำรถกระบะจอดเป็นแนวกำบังเลยไปจับกุมในเบนซ์ค่ะในเบนซ์เนี่ยอายุ 25 ปีนะแล้วเป็นคนที่ทำท่าทำทีชักปืนจะยิงคู่อริตอนที่ลงจากรถกระบะมาซื้อโรตีนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านค้าบนถนนสายรังสิตนครนายกค่ะช่วงแยกเข้าสถานีอนามัยตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแต่อย่างนี้โชคดีคู่อริไหวตัวทันนะคะคือจังหวะที่ไปซื้อโรตีต่างคนต่างซื้อแต่ไปเจอกันปะกันร้านนี่แหละเป็นร้านรถเข็นนี่แหละปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยค่ะกระโดดขึ้นรถกระบะขับรถหนีไปได้ส่วนคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอีกทางก่อนจะวนรถกลับมาซื้อเบียร์แล้วก็สั่งลูกชิ้นปิ้ง เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถมาพอดีนะคะทำให้ในเบนซ์เนี่ย ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์จอดไว้หน้าบ้านแล้วก็กระโดดข้ามกำแพงหลบหนีไปเลยค่ะกลัวว่าตำรวจเขาจะเอาผิดไงที่ตัวเองเนี่ยไปชักปืน
โอ้โห
นี่อะไรเวฟเหรอ
ยิงขู่คู่กรณีนะคะ
ใจเย็นอยู่เหลือเกินนะ มาซื้อเบียร์แล้วก็สั่งลูกชิ้นกินด้วยนะฮะ คนขายโรตีเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับบอกว่าเห็นชายคู่อริของนายเบนซ์เนี่ยขับรถกระบะมาจอดที่หน้าร้านแล้วหลังจากนั้นนายเบนซ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเดินมาที่รถกระบะพูดคำว่ามึงแจ้งตำรวจจับกูเหรอลักษณะเหมือนจะชักปืนออกมานะครับคู่อริก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปเลย ส่วนคนที่รู้จักกับผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าในเบนซ์เนี่ยเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากมายนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เท่าที่ฟังก็พอรู้ว่าในเบนซ์เนี่ยทะเลาะกับแฟนเก่าแล้วแฟนแจ้งความเอาผิดในเบนซ์เนี่ยแหละครับอ่ะไปฟังเสียงคนที่รู้จักผู้ก่อเหตุคนนี้กันหน่อยครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อเบนซ์ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ เขาเป็นยังไงเขาเป็นคนยังไง
ก็ไม่ได้ค่อยสนิทถึงเท่าไหร่ครับ
อ๋อเขามีอาชีพอะไรฮะ
ไม่แน่ใจครับตอนนี้
ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราทำอะไรกัน
ไม่ได้เชิงอยู่ด้วยกันครับบ้าน จะอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วเรารู้สาเหตุไหมที่เขามาก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าฟังน้องก็เล่ากันน่าจะทะเลาะกับแฟนแล้วมั้งแล้วแฟนคงจะน่าจะไปแจ้งความไว้หรือประมาณนี้ละมั้งครับ
อ๋อแล้วที่เขาจะไปยิงผู้ชายนี่มันคืออะไรพอรู้ไหม
ผมไม่ได้เห็นตอนนั้นเลยไม่รู้ครับ
เหรอเขาเลิกกันไหมเขาหรือยังเป็นแฟนกันอยู่
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่นะคะนะเรื่องเกี่ยวกับการหึงหวงนี่แหละคุณผู้ชมตลอดคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจก็ระดมกำลังติดตามตัวจับในเบนซ์ทั้งในตัวเมืองนครนายกแล้วก็ตามจุดต่างๆแต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวนะคะแต่ว่าเจอนี่ค่ะกระเป๋าสะพายต้องสงสัยจุดที่ในเบนซ์เนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะในกระเป๋าเขามีอะไรบ้างนอกจากจะเป็นแบบพวกลูกอมแม่กุญแจคัตเตอร์ไฟแช็กแล้วก็เจอค่ะนี่ ลูกโม่ปืนแก๊ป
โอ้
ระเบิดลูกบอลอุปกรณ์เสพยาเจอหมดเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังเจอซองยาบ้าสีน้ำเงินตกอยู่นอกกระเป๋าแล้วก็มียาบ้าอยู่73เม็ดตำรวจบอกเลยโอ้โหโป๊ะเชสละก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนจะแกะรอยล่าตัวในเบนซ์คนนี้เนี่ยนะคะมาสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่กระเป๋าของในเบนซ์เนี่ยนะมีของผิดกฎหมายเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นยาบ้านะหรือว่าลูกโม่ระเบิดนะคะน่าจะโดนข้อหาหนักเพิ่มเติมขึ้นไปอีกค่ะนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุนะที่เขาเนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยไม่ใช่แค่ไปชักปืนยิงขู่คู่กรณีเท่านั้น
นะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง